วันนี้เรามาต่อกันจากคราวที่แล้วนะครับ ที่เราจะไปลุยได้แค่ด่านที่ 35 36 เท่านั้นเองนะฮะ เพราะว่าดาบของเราเนี่ยมันยังไม่แรงพอดูดิ โอ้โห ดาบอะไรกันครับเนี่ยนี่พี่อาร์ตก็เลยไปฟาร์มเพชรมานะครับ 300,000 เพชรเลยนะครับ ดูซิว่าจะมีดาบอะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะครับ โอ้ครั้งละ 100,000 เลยเหรอ เราน่าจะใช้อันนี้ได้เนี่ยจัดไปครับ สุ่ม3สุ่ม อุ้ย โอ้โห ดาบ216 แต่มันเป็นระดับธรรมดาเนี่ย นี่หุยอย่างเท่ครับ สีแดง โอกาสได้ 12% ครั้งที่3โอ้โห ดาบธรรมดา <laughs> เราไปติดตั้งดาบตัวสีแดงกันดีกว่าครับ ไปลุย พลังโจมตี 434 นะครับ โอ้โห ติดตั้งเลยแล้วกันครับ โอ้โห ดูความเท่นะฮะ นี่ ฟาบฟาบฟาบ เราไปลองลุยกันเลยนะครับว่าต่อจากด่าน 36 เนี่ย เราจะไปได้ถึงด่านเท่าไหร่กันนะครับ ไปลุยโอ้ด้วยพลังของดาบใหม่และเลเวลที่เราสูงขึ้นนะครับทำให้มาถึงด่านใหม่ได้อย่างรวดเร็วเลยนะฮะโหดู ฟันทีละ 800 ครับ นี่บอสเหรอ 36 สบายมาก จากตอนแรกที่แบบวิ่งหนีหน้าตั้งเลยนะครับ อันนี้มาด่านที่ 37 แล้ว Critical โหฟันธรรมดาครั้งละ 800 นะครับ บอสก็เอาไม่อยู่ครับ จังหวะนี้ พลังของดาบกุหลาบเรานะครับ เราจะดูว่าไปได้ถึง map ไหนกัน โอ้โห ฟันบอสทีเดียวตาย 3 ตัวรวด ลุยด่านที่ 39 ครับวิ monster มันตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ เป็นนักกล้ามเลยเหรอ โห ครั้งแรก เราจะไปถึงด่านที่ 40 กันแล้วนะครับ มาแล้วด่าน 40 นี่บอสโอ้ตัวใหญ่จัด โอ้โห มารุมมาตุ้ม ต่อไปตัวมันจะใหญ่เท่ายักษ์ปะเนี่ย โห map ที่ 41 ครั้งแรกนะครับ รู้สึกว่าหน้าตา monster มันจะดูโหดเหี้ยมกว่าเดิมเยอะเลยนะเนี่ย ทางด้านขวาเนี่ยก็คือการอัพเลเวลของดาบนะครับ ยิ่งเลเวลเยอะเนี่ย critical damage ก็ยิ่งเยอะขึ้นไปด้วยนะฮะ จัดไปด่าน 44 แล้วโหได้ gem มา400 อย่างแรงอะ monster ยักษ์แดงนะครับ โอ้โห มีเขี้ยวด้วย 45 มันฟันแรงอยู่นะเนี่ยโหเลเวลของเราเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ นี่อัพเลเวลเป็น 110 แล้วครับ เราเพิ่มการ regen เลือดดีกว่า ทำให้เลือดเราเพิ่มขึ้นเร็ว ด่าน 48 ไม่กลัวหรอก มาเลย เข้ามาลุมทีเดียวเลย นี่ฟันทีเดียว 3 ตัว ย่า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 3ทีรวดโห level up รัวๆ monster ยักษ์ นี่เลย 50 แล้วครับ ไป map ที่ 51 อันนี้เป็นตัวยักษ์สีชมพูเหรอ จากตอนแรกเป็นซอมบี้กิกกี้ตัวเขียวมาเป็นพวกยักษ์พวกออกแล้วเนี่ย นี่ตัวยักษ์เขียวมี monster ตัวอื่นไหมเนี่ยนอกจากไอ้พวกนี้เนี่ย นี่ควงดาบตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด นี่ครับฟันแบบว่าความเร็วแสง <laughs> เริ่มล้างไม่ดีนะครับ มันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยไอ้ monster พวกนี้ หุย หูเลือดเราลดเป็นข้อเลยอะ จะไปถึง70หรือเปล่าครับวิ่งตามมาทางนี้ มาเลยอุ้ยอย่าลุมดิอย่าลุม สามตัวรวด อุ้ยอุ้ยโอ้โหฟันรัวจัด ไอ้พวกยักษ์ตัวนี้มันเริ่มฟันเร็วขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยฟันถี่ด้วย ต้องลุยเข้าไปครับ โอ้โอ้โอ้มั่วมั่ว <laughs> ฟันมั่วซั่วจัด <laughs> map ที่60แล้วโว้เอาเรื่อง บอสมัน spawn โอ้โหตัวใหญ่เกินไปหรือเปล่าครับพี่ เอื้อ ไม่เอาไม่เอาไม่ตามมา ฟันฟันฟัน63มาเลยยักษ์ม่วงนี่ ดาบของเราเลเวล16แล้วนะครับโอ้โหจะเก็บได้อีกนานแค่ไหนเนี่ย ย่า อยากเจอแบบตึงๆกว่านี้มีเปล่า นี่อัพอีก1เลเวลอุ้ย <laughs> ไม่มีเวลาให้ up skill เลยเนี่ยเพิ่ม regen ก่อนครับเอ้ยเพิ่มเลือดก่อน นะ HP เยอะๆเลยมา เอาคิดคอนไปกิน อย่ามาพร้อมกันดิหุ้ยฟันเทียหลายตัวมันไม่ทันนะเฟ้ย โหเลือดเกือบหมด ต้องรีบเคลียร์นะเนี่ยมันฟันทีเดียวไม่ตายอ่ะดูดิต้องฟันหลายทีจัดเลยอ่ะ อุ้ย เลือดเราไปครึ่งหลอดแล้ว67แล้วนะครับ มาดิ มั่วแล้ว โอ้ย เฮ้ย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 เลือดลดเลือดลด เฮ้อ ไปได้แค่68เองเหรอ <laughs> นี่พี่อาร์ตก็ได้ไปทำการเก็บเลเวลดาบมาเพิ่มเติมนะครับจนตอนนี้ดาบ Rose Sword ของเราเนี่ยเลเวล55แล้วนะครับทุกคนโอ้ แรงจัดและอัปเกรดเลือดเพิ่มเติมมาอยู่ที่ 3,950 แล้วนะครับข้ามไป62เลยเหรอโอ้โห <laughs> damage ของเราโจมตีอยู่ที่ 1,000 กว่าแล้วนะครับ จะไปด่าน70ให้ได้ครับรอบนี้ฟันแหลก ฟันเข้าไปฟันเข้าไปนี่แน่ โอ้เยอะมาก โหหน้าจอเป็นสีแดงแล้วทุกคน ด่านที่68ยักษ์มา3ตัวแล้วนะครับ เฮ้ยครั้งที่แล้วเราตายแบบนี้แหละ <laughs> เราจะรอดไปได้ไหมรอบนี้ <laughs> เย้อีก3ตัวโอเครอดไปได้แล้วครับ69แล้วพี่เบิ้มมา ฟันรัวๆฟันรัวๆ ต้องฆ่ามันให้ตายก่อนเรานะครับ ต้องผ่านไปให้ได้ครับต้องรีบจัดการพวกนี้ให้หมด รอบนี้เราต้องผ่านชั้น70 level up พอดี ดาบเราเลเวล56แล้ว เย้มา map 71แล้วนะครับโอ้โห map นี้จะเป็นด่านสีฟ้าครับ โอ้โหอันนี้สีแบบสดใสเลยฮะดู monster ตัวนี้ทำไมหน้าตามันเริ่มคล้ายๆเอเลี่ยนเข้าไปทุกทีนะครับ จากตอนแรกเป็นซอมบี้เป็น orc แล้วด่านสูงๆเริ่มเป็นเอเลี่ยนเหรอโอ้โหตาเหมือนเอเลี่ยนเลย เฮ้ยนี่พวกเอเลี่ยน โดนไปโดนเข้าไปโดนเข้าไปนี่แน่นี่แน่มาถึงนอกโลกแล้วดิอย่างนี้เจอเอเลี่ยนบุกเข้าไปครับ โอ้โห นี่ครับหน้าตาแบบ โหดจัด พลังเอเลี่ยนอ่ะเอ้ย75แล้ว อีก25ชั้นเท่านั้นก็จะถึงบอสแล้วนะครับโอ้ยอัปเกรด damage ก่อน นี่เน้นฟันแรง76อุ้ยฟันแรงจัดโอ้ดูเลือดเรา ไหลเป็นน้ำเลย <laughs> ตายอย่างเร็วโอ้โหอันนี้เราได้ไปที่ map ที่76นะครับสงสัยครั้งต่อไปเนี่ยเราจะต้องเก็บเงินเพื่อมาอัปเกรดดาบราคา2.5 ล้านนะครับอันนี้เราน่าจะผ่านด่านสุดท้ายแน่นอนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆอยากดู part ต่อเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ